สวัสดียามเช้าๆทุกคนครับ เป็นเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่ครับ เช้านี้พาลูกชายมานี่ครับ มาสีข้าว พอก่อนลูกพอก่อนเอาไว้แค่นั้นก่อน นี่ครับ เด็กๆก็สีได้ครับเพราะลูกชายผมโตนะครับ ตัวโต อันนี้คือเด็กป.5 ครับ ฝึกให้เขาสีข้าววันไหนที่ เขากลับมาจากโรงเรียนครับข้าวสารหมดเนี่ยครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร อันนี้เป็นเครื่องสีข้าวรุ่นใหม่จากอาชาครับ ล้อนะครับ มีล้อเลื่อนนะครับ เราสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ เป็นแบบนะมีแบบดิจิตอลนะครับ มีทั้ง3ตัวด้วยกันในการที่จะตัดไฟนะครับ ข้างบนครับ ข้างบนก็จะใส่ข้าวลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวลงเราก็จะมองเห็นนะครับ ไหลลงไปฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ไหลลงไปบริเวณในตัวโม่นะครับ ล้อเลื่อนมอเตอร์สี่แรงนะครับ มอเตอร์ที่เราเห็นนี่เป็นสี่แรงเลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้จะอยู่ที่ 16,900 บาทครับ นี่ บางรุ่นบางตัวก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 18,000 19,000 ครับ แต่รุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยครับ พาทุกคนมาดูกันรูปแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซโลปั่นรำครับ ถ้าในกรณีที่รำมันติดด้านล่าง ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นก่อนๆคือมันจะติดเลยครับ แล้วมันก็จะ มอเตอร์ก็จะติดเลย แต่ว่าตัวนี้ถ้าในกรณีที่ข้างล่าง มันไม่มีที่ลงนะครับ มันก็จะดันขึ้นมาข้างบนนะครับ เราก็สามารถที่จะรู้ว่าอ๋อข้างล่างมันเต็มแล้วนะครับ แบบนี้ ฝั่งด้านนี้ครับเป็นเครื่องบดพวกธัญพืชไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรอะข้าวโพด บดพริกบดข้าวคั่วได้เลยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปข้างบนครับ ข้าวก็จะลงมากรองชั้นแรกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองพวกเห็นไหมครับเนี่ยกรองพวกเหมือนกับพวกฝุ่นพวกเมล็ดธัญพืชทั้งหลาย ก็จะมาตกลงตรงนี้ครับ มาตกลงก็จะเป็นตัวกรองก็เก็บไว้นี่ครับ เป็นแบบนี้ แล้วข้าวก็จะไหลลงไปนี่ครับ ตรงข้างล่าง ด้านนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเข้าสู่ตรงนี้ครับเนี่ยเป็นสแตนเลสเลย นี่ปรับระดับได้20ระดับครับ ข้าวที่ออกน้อยขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับให้มันไหลมากหรือไหลน้อยนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่หนึ่งครับ ข้าวผมนี้ผสมเยอะนะครับ แต่ว่าข้าวถือว่าสวยเลยนะครับ นี่ ออกมา เป็นแบบนี้ครับ ข้าวที่สองครับ เพิ่งสีครับเพิ่งสี อันนี้เป็นข้าวที่สอง หัวก็จะเป็นสแตนเลสเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวที่3หรือว่าปลายข้าวครับ ล้อครับเป็นล้อ ก็จะมีตัวล็อกล้อด้วยครับ วัดโวลต์ดิจิตอลครับ ตัดตัวตัดอันนี้เบรกเกอร์ถ้าในกรณีที่มอเตอร์มันติดมันก็จะตัดอัตโนมัติครับ safety สองอย่างเลยนะครับ รูปแบบครับเอาพอก่อนลูกพอก่อนใส่เยอะแล้ว เป็นของอาชาครับคราวนี้พาทุกคนมาดูกันคลิปสั้นๆครับลูกชายฝึกให้ลูกชายสีข้าวครับ เขาจะมีตัวแถมด้วยครับ แถมอันนี้ก็คือ อันนี้คือ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับถ้าในกรณีที่มันเสีย ก็จะมีแถมเข้ามาด้วยอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรตะแกรงบดข้าวนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ทุกรุ่นก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับถอดออกแล้วก็เปลี่ยนถ้าในกรณีที่ข้าวสารมันออกมาพร้อมกับข้าวเปลือกก็คือตัวนี้มันจะแตก นะครับก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ในลักษณะที่ว่าเราต้องการที่จะบดพริกบดอะไรต้องการความละเอียดมากละเอียดน้อยอันนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับ อันนี้เขาก็แถมมาให้แล้วก็จะมี นะครับ ถุงนะครับถุงใส่รำด้วยนะครับที่ต่อออกจากตรงนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่ครับ อันนี้รูปแบบครับ 16,900 บาทครับ รุ่นใหม่ครับจากอาชาพาทุกคนได้มาดูกันครับรายละเอียดถ้าสนใจอยากจะสั่งซื้อผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคนขายครับ โอเคเลยครับ ก็แบบนี้ครับเครื่องสีข้าวแบบครัวเรือนนะครับ พาทุกคนมาดูลูกชายสีข้าว สบายๆเลยโอเคครับมันไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญใน นะครับความสูงมันก็เหมาะสำหรับถังสี20 ลิตรพอดีนะครับโอเคครับผม สวัสดีกันทุกๆคนครับสวัสดีครับ เป็นไงพี่นิว ง่วงนอนสีข้าวจนง่วงนอนเลยวะลูก